นี่นี่
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
นะแต่เลื่อนก้อน
เป็นไงบ้างครับปู่ป่วยไม่สบาย ดีขึ้นหรือยังครับผม
โรคหัวใจเหรอ
โอ้
เป็นโรคเส้นสมองตีบ
ครับผม งวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าหมานแหละครับปู่
เอาได้เมื่อเดียว
ตัวไหนครับปู่ครับ
ได้ หกขาบอกนะ
ฮะ
หกขาหกงวดก้อนนั่นแหละงวดก้อนก้อนศูนย์แปดศูนย์เก้านี่แหละ
แล้วแล้วศูนย์เก้าเป็นไงครับ
ศูนย์เก้าว่าได้ซื้อ
บอกเขาอย่างเดียว
บอกเขาอย่างเดียว เจ้าของไม่ได้ซื้อไปนอนโรงพยาบาล
โอ้บอกเขา
เลยไม่ได้ซื้อ
บอกเขาศูนย์เก้าเลยเหรอครับไปเอามาจากไหนครับปู่ครับศูนย์เก้า
บอก มันนอนอยู่เนี่ยแหละนอนป่วยอยู่เนี่ยแหละ
ครับ
พี่หลอกต้นมะขามนี่ละ
ผีผีต้นมะขาม
นี่นะต้นนี้นะลงมาหาเดียวอยู่
มามาบอกยังไงครับปู่
มาบอกเรียกต้นนี้มันมาบอกให้เขาเตียวนะ วันนี้มันก็มาบอกกันเด้มัน
บอกว่ายังไงครับปู่
ซื้อ เอาตัวตรงตอนมันบอกกันตีไว้หาศูนย์สาม กับ สามแปดหกแปดหกสี่
ทำไมบอกหลายตัวนะปู่
เลขเลขสามหนาสามหาง
โอ้
เลขสามหางไง
ครับ โอ้เขาเขามาแบบบอกเป็นตัวเลยอย่างเงี้ยเหรอครับปู่
เขาเขามาเน้นเอา เขามันมาบอกในความฝันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้บอกเป็นตัวหรอก
อ๋อเป็นปริศนา
อืมมันบอกมันปริศนาแต่เราตีตีดักไว้
อ๋อเขาเขามาบอกแบบไหนครับปู่เดี๋ยวลูกจะช่วยไปอีกรอบหนึ่ง
ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สามนั่นพศเกิดของปูดิ
โอ้
อืมพศเกิด
ห้าศูนย์สาม
อ่า
อะไรอีกครับ
สามแปดหก
สามแปดหก
แปดหกสี่
แปดหกสี่
อ่า เนี่ย
อยู่สามหางเนี่ยเหรอครับ
แมนดึงดึงเลนตัวท้ายนั่นแหละการจะเลนล่าง สามหางกัน
อืม ก็มีศูนย์สามแปดหกแล้วก็หกสี่
อืม
เดี๋ยวนะครับศูนย์สาม แปดหก
ไม่ได้ออกไปเฮ็ดเหล็กเฮ็ดหยังไม่ได้ไปออกไปนอก
เทียนหัวลงก็ไม่ได้ทำเลยนะครับปู่
ไม่ได้เฮ็ดแล้วตอนนั้นมันฆ่าตะป่วย ฆ่าตะป่วยก็เลยไม่ได้ไปใส่กินแต่ยา
โอ
นั่น้นี่แต่ว่าหัน เขาได้เสียผูกข้อไว้อยู่ซุ้มแพ้นี่
ครับ
บอกเขาไว้ให้อยู่
อ่า
แต่ว่าเด็กหน่อยขี่ยานะมันเป็นตะเขาทาว่าเด็กหน่อยขี่ยาผูกข้อไต
อืม
<laughs> มันมัน
เอาทุก ทุกครั้งที่ปู่เคยไปเอาอ่ะมันเข้าแม่นไหมที่ชุมแพนี่
โอ้อยู่แม่นดิ มันแพ้น่ะแม่นแล้วแหละไปสู้กับหมอธรรมเขาเนี่ย
ครับ
หมอธรรมเขาเขาเรียกผีไปแต่ว่าปู่ว่า เขาเอาเชือกผูกคอไปใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าปู่เอาเอาหน้าต่างมันไว้มันผูกใส่หน้าต่างไง
ครับ
ทีนี้ก็เอาแกะหน้าต่างไปไว้ที่วัด
ครับ
นะ หน้าต่างมันเป็นไม้ตะเคียนตกน้ำมัน
โอ้ผูกผูกตรงต้นไอ้หน้าต่างเลย
ผูกหน้าต่างใส่บ้านเนี่ย หน้าต่างอยู่บนบ้านอย่างผูกนั่งตายนะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เอาไปเผาแล้วเขาก็ลื้อหน้าต่างออกเข้าไปไว้วัดไง
แล้วปู่ก็ไปทำพิธีขออยู่นั่นเลย
ไปขอที่วัดเลย
กี่งวดครับปู่ชุดนั้นน่ะ
ไปสามงวดแล้ว
สามงวดซ้อนเลยเหรอครับ
สามงวดไปสู้กับหมอธรรมเขาหมอธรรมหมอผีก็
ครับ
เขามาดวลกันกับหลวงปู่เนี่ยนะเขามาทำอยู่ ที่ที่บุญเรือง
ครับ
เออไม่ใช่ภูเวียงเขามาทำภูเวียงเอาเชือกกันนะ
ของใครแม่นกว่าครับปู่ทีนี้
ไม้ของพ่อของปู่นี่แล้วเนาะเข้าตรงเลยแล้วเก้าห้าเป๊ะเลย
โอ้
เขาเก้าห้าได้แล้ว
เป๊ะเลย
สามงวดแล้วเราให้พี่เขยฉันนี่ที่ผูกคอตายนั่น
โอ้
พี่เขยนี่
ครับ
อ่า
โอ้ แม่นคักเนาะ
ฮะ
อืม
อ่า
ครับ
อืม
งวดนี้ปู่ก็เลย
นี่นี่นะ
เป็นนิมิตฝันนะปู่เนาะ
ว่า อ่า นี่อันนี้อันนี้ฝัน
ครับ
ฝันกับฝันเห็นรถคันนี้แหละ แต่ทีนี้เมื่อวานนี่ไป ไปสูตรถอดให้เขาใช่ไหม
ครับ
ไปสูตรถอดที่บ้านเท่าแก่เขาน่ะอยู่ลานมัน รถไปจอดปั๊บหมาสามตัวหมาตัวใหญ่ๆวิ่งมาเยี่ยวใส่หน้ารถนี่รถหลายๆคันมันไม่ไปเยี่ยวมันมาเยี่ยวใส่หน้ารถ
แต่นะรถปู่นี่
เออมันเยี่ยวใส่ป้ายรถเลยนี่
ป้ายอะไรปู่
นั่นน่ะสามแปดหกสี่นั่นน่ะ เอามันออกตัวนี้หรือว่ามันเคยออกมันออกบ่อยจังไงรถคันนี้
อืม ครับ
เออโอ้กูมันดวงหมาเยี่ยวรถหรือเปล่า
<laughs> สามแปดหกสี่
เอ้า เอาเฮ้ยซื้อซื้อไว้แล้วเด่นซื้อไว้เลย
โอ้ ครับ
ว่ามันบ่ซื้อได้ซื้อไว้อยู่ดิ
อืม
สั่งไว้ดิ
ครับ
สั่งลอตเตอรี่ไว้
โอ้ เอาแต่ว่างวดนี้
อืมวันนี้เราฟันฟันไว้เลยเลยอืมห้าศูนย์สามหนึ่งดัก
ฟันเลย ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สามนี่มาจากไหนครับปู่
อายุปู่นี่แหละ
อายุปู่
อืม
โอ้ เหมาเลยนะเนี่ยเนาะห้าศูนย์สามปู่เนาะ
ห้าศูนย์สาม
ครับ มาคักเลยใช่ไหมปู่ห้าศูนย์สาม
เออ แมน
เดี๋ยวปู่ครับไอ้แล้วผีมะขามนี่มาหาปู่แบบไหนปู่เล่าให้ลูกฟังหน่อยครับผม
มันก็มาในความฝันเนาะนี่นะ
โอ้มาในความฝัน
มันเดินการผ่านไปผ่านมาหัวเตียงเนี่ย
ครับ
มาก็เลยว่าเอ้าก็ ไปว่าหัว
อืม
แล้วเอาไม้ตีมันตีว่าถือแล้วคิด
ใน ในในในฝันเถอะนะ
คิดในในฝันนะ
อ๋อ
คิดเห็นปืนทีนี่
ครับ
โอ้ปืนกูก็มีตัวปืนกูอยู่ในถุงปุ๋ยหนู
อืม
ไปเอาปืนมา <laughs> ปืนเอากำ
อืมในฝัน
กำปืน
ครับ
เวลามันก็เลยยานยิ่งมันน่ะปืนสามแปดนะ
โอ้ ปืนสามแปด
มันก็เข้าตรงกับเลขรถพอดีแหละ
ก็คือสามแปดหกนี่นะปู่เนาะ
อ่าสามแปดหกตรงเลขรถพอดี
อืม
พอดีหมามาเยี่ยวใส่ทั้ง หัว
ตรงกันเลย
ตรงเป๊ะเลย
<laughs> ก็คือว่าเป็นเลข
เออเรา อืม
ความฝันปู่ ว่าผีต้นมะขามมาบอก
เจ็บ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนี้เหรอครับปู่ทำไมถึงว่า
นี่ต้นมะขามตัวนี้
มีครับ
โอ้มันมามันออก มันมันออกไอ้บุญเขาสาก
ครับ
มันหอยโตลงมาเนี่ยมันเอาหัวไปโผล่หน้าต่าง มันบอก หกหาตัวเดียว
ในฝันเนี่ยเหรอครับปู่
เออในฝันนี่ละครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่แหละบอกโยมมา ในพรรษาเด้เออ
ครับ
บุญเขาสาก ไม่บอกคือแซว
อืม
โยมก็มาวัด โยมก็มาวัดเรียกเขาไปเลยต้องพูดแต่น้องหลอกตัวอยู่นี่มันว่ามาเอาเขาสากว่าท่านมูมันบอกคอยหกหาย่าย ถึงหมดบ้านเลยไม่ถูกแต่คนไม่ซื้อ
ยืดหัวไปหาปู่ในกุฏิเลย
อ่า
ในฝันนะนะ
อ่าตัวมันเป็นงู
เป็นงู
หัวมันหย่อนลงมาแล้ว ตัวอ้อมไปโน่นไปเอาหัวโผล่เข้าหน้าต่างข้างใน
มาบอกเลขปู่หกห้า
อืม ต้นมะขามต้นนี้
ผู้หญิงผู้ชายครับปู่
น่าจะเป็นพระที่อยู่ที่นี่แล้วมันเป็นเปรตอะ
โอ้โห
มันหัวโล้นๆเนี่ยมันไปหา
โอ้โหสมัยก่อนเป็นโบราณนู่นนะเนาะปู่เนาะ
นี่ เจ้าเอ้ยเจ้าอาวาสเก่าที่ตายไปแล้วนี่แหละ
โอ้
มันเป็นเปรตเฝ้าวัดอยู่เนี่ย มันเลยไม่อยากจะ สร้างบุญสร้างอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
แต่มันก็มาบอกแต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่มาไอ้ตัวหัวโล้นนี่ไม่มานานแล้ว
ครับ
แต่ว่ามามาตัวใหม่นะที่มันมาหาเนี่ย ที่กำปืนยิงมัน
โอ้ในฝันนะครับทุกครั้งที่
ในในฝันในฝัน
ที่ฝันนี่
แต่ว่าฝันแม่นเลย
หึ
ฝันแม่นเนี่ย
ฝันแม่นปะปู่
อืม นี่นะสามตัวนี้ก็จะว่าติดตัวไหนสุดนะ
ครับตอนแรก
ซื้อดักไว้
ตอนแรกคิดว่าปู่จะทำเทียนหัวโลงก็ปู่ไม่ค่อยสบายเนาะ
อ่าบ่
ก็เลยไม่ได้ทำเนาะปู่เนาะ
บ่ได้เฮ็ด
เทียนหัวโลงเนาะ เทียนหัวโลงนี่ก็คือแม่นเลยใช่ไหมครับปู่
เข่าทุกงวด
เข้าทุกงวดเลยใช่ไหมครับ
เข่าทุกงวด
อืมสำหรับแนวทางเทียนหัวโลงนะ เอฟ ซี เอฟ ซีที่รอวันนี้ปู่ไม่สบายเนาะปู่ก็เลยไม่ได้ทำเอานิมิตฝันไปก่อนเนาะปู่เนาะ
มี เอานิมิตฝันเอาเรียกฝันไปก่อน
ฝันแม่นไหมครับปู่
ฝันแม่นเนี่ยฝันแม่น
ถ้าได้ฝันนี่คือแม่นเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าหลวงปู่ว่า ห้าศูนย์อย่างเงี้ยมันจะออกหกศูนย์มันขึ้นแต่ละแต้มทีละแต้ม
อืม
บางทีก็ลดทีละแต้ม
ครับ
มันเฉียดไปเฉียดมาเด้
เฉียดไปเฉียดมา
เออมันไม่ตรงสักทีว่ามีอะไรว่า ในพรรษาเนี่ยแหละวันในพรรษาเนี่ยค่อยว่ากัน
ครับ
เดี๋ยวจะทำสมาธิใหม่
เอาคักๆเลยนะปู่เนาะ
เอามันทุกงวดเลยนะ
เอามันทุกงวดเลย <laughs> ในพรรษานี่ภาวนาไว้เลยว่าจะเอาทุกงวดเลยใช่ไหมครับปู่
ในพรรษา หกงวดนี่เอาให้เกลี้ยงเลย
เอาให้เกลี้ยงเลย
เอาให้ศาลาเสร็จเลยนะ
อืมให้ศาลาเสร็จเลยนะปู่เนาะ
แล้วอีกหกสิบกล่องนะยังไม่มีปัญญาอยู่นะ
ยังขาดอะไรอยู่ครับปู่
ขายกระเบื้องหกสิบกล่อง
ขาดกระเบื้องหกสิบกล่องปูปูศาลาเหรอครับผม
ปูสลาปูไม่พอหมดเก้าสิบกล่อง
โอ้อันนี้ปู่เลิศเทียนหัวโลงนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นนิมิตฝันปู่เนาะ หลังจากที่ปู่ป่วยนะครับก็เลยไม่ได้ทำเทียนหัวโลงนะครับ เอฟ ซี เอาความฝันปู่ไปก่อนนะครับสำหรับงวดนี้ งวดที่แล้วก็ฝันแม่นอยู่นะครับ
มันแม่นนะว่ามันนั่งคุยกับพระยาคมอยู่นี่ตัว
อืมเป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี งวดที่แล้วก็ศูนย์เก้างวดก่อนก็ เป๊ะนะปู่เนาะ
หมดก้อนหกห้าห้าหก
อืม ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าก็ว่า เดือนสิงหานี่เข้าพรรษาพอดีละ
จะเอาให้แม่นเลยเหรอครับปู่
เอาให้แม่นเลย
โอ้
ภาวนาตัวเลยทีนี้
ครับ